ສະບາຍດີ ພົບກັບ LT Vision ทูตไทย เยือนหลวงพระบาง เสริมสร้างความร่วมมือการค้าการท่องเที่ยว เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาครับ ท่านเจษฎากตเวทิน เอกอัครราชทูต ณ เวียงจันทน์พร้อมด้วยคณะได้เดินทางเยือนหลวงพระบาง เพื่อสำรวจลู่ทางการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว โดยได้เข้าพบหารือท่านคำขัน จันทวีสุข เจ้าแขวงหลวงพระบาง เพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับแขวงหลวงพระบาง เช่นการสนับสนุนการลงทุนของคนไทย โอกาสทางธุรกิจเศรษฐกิจ การพัฒนาโครงการต่างๆ ที่เป็นผลมาจากรถไฟลาวจีน ความร่วมมือด้านการเกษตร การพัฒนาเชื่อมโยงระหว่างกันในภูมิภาค การท่องเที่ยวต่างๆ รวมถึงติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสะพานเชียงแมน หลวงพระบาง สปป.ลาว รัฐบาลไทย สำนักงานความร่วมมือพัฒนาการเศรษฐกิจระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน สนับสนุนการก่อสร้างการเชื่อมโยงเส้นทางดังกล่าว จะช่วยพัฒนาศักยภาพและอำนวยความสะดวกการเดินทางการท่องเที่ยวจากจังหวัดน่านมายังหลวงพระบาง รวมถึงการขนส่งสินค้าระหว่างสองประเทศ ท่านเอกอัครราชทูตและคณะได้เข้ารับฟังการบรรยายสรุป ท่านอนุภาพ วงละคร รองกรรมการผู้จัดการบริษัทไซยบุรีพาวเวอร์เกี่ยวกับโครงการไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรี และโครงการเขื่อนหลวงพระบาง ซึ่งเป็นโครงการ flagship สำคัญของประเทศไทย ที่มีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมภาคประชาสังคม ในการพัฒนาพื้นที่ โดยมีคุณปริว ตรีวิศวเวชประธานกรรมการบริหาร และคุณธนวัฒน์ตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท CK Power ได้เข้าร่วมกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์ในช่วงการเยือนดังกล่าวครับ คุณวราทิพย์สุภชวโรจน์อัครราชทูตที่ปรึกษาและคณะยังได้พบหารือท่านคัตพรปัญญา รองประธานสภาการค้าและอุตสาหกรรมแขวงหลวงพระบาง เพื่อสร้างความคุ้นเคยและหารือเกี่ยวกับโอกาสในการส่งเสริมความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนระหว่างประเทศไทยและก็หลวงพระบาง การพัฒนาของแขวงเมื่อมีรถไฟลาวจีน และดำเนินการตามโครงการเขตท่องเที่ยวสีเขียว ซึ่งเป็นนโยบายสำคัญด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาลลาว รวมทั้งแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการใช้สกุลเงินดิจิทัลในลาว นอกจากนี้ครับ ในโอกาสดังกล่าวเอกอัครราชทูตและคณะยังได้รับประทานอาหารค่ำร่วมกันกับภาคเอกชนไทยในหลวงพระบาง เพื่อพูดคุยสร้างความใกล้ชิด รับฟังข้อคิดเห็นและข้อเสนอต่างๆ เกี่ยวกับการเสริมสร้างการค้าการลงทุนระหว่างกัน และสอบถามความเป็นอยู่ของคนไทยในสปป.ลาวด้วย แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี